สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม มาพี่น้องมื้อนี้อยู่กับเจ้า HITACHI 210 SE ครับผม เครื่อง 6 สูบครับผมตัวนี้ 6BG 1T 168 แรงม้าครับผมเป็นงาน ปรับระดับแปลงครับผมกับรถแทรกเตอร์ D2 เนาะอาจารย์แขกครับ กำลังไล่อยู่ครับผม ก็คืองานของแมคโครกับเกาดินครับ เกาดินตรงไหนสูงๆเนาะ เกาไว้ให้แทรกเตอร์ดันครับผม ยังอยู่กับแปลง ขนย้ายดินแสนคิวครับแต่ว่าขนย้ายดินเรียบร้อยไปเบิดแล้วเนาะ เบิ่งโล่งเบิดแล้วครับพี่น้อง ก็10 ล้อก็ไปวิ่งอีกหน้างานหนึงแล้วครับ จบจากงานนี้ก็ไปอีกหน้างานอีก 5,000 คิวครับแต่ว่าฝนตกมื้อนี้บ่ได้วิ่งครับผม ผมก็เลยได้ออกมา คัดดินเนาะซอยแทรกเตอร์ครับ แทรกเตอร์คันน้อยครับ D2 แต่โอ้ คนขับนี่บ่น้อยครับ สุดยอดอีหลี ฟังทั้งนี่ก็ ปรับแล้วครับผมที่เห็นเรียบๆแทรกเตอร์เพิ่นปรับแล้วเนาะ เหลือสูงไหนสูงสูงก็ ต่างกันประมาณ 10-20 เซนครับแล้วก็คัดดินออก คัดดินกระจายกระจายให้แทรกเตอร์ดันครับเรียบๆเนาะ นี่ครับอาจารย์แขกดันอยู่พุ่นครับ ฝีมือแฮงครับผมคนขับแทรกเตอร์ หน้างานนี่บ่แน่ใจว่าจักไร่นะผมว่าเกือบ100 ไร่คือกันครับเพิ่นเอาแทรกเตอร์D2ดัน โอ้ ฝีมือขนาดครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งการทำงานนำกันเลยครับ รอเลยทีเดียวครับผม รอสวยๆเลยครับ ไปครับผมติดงานครับ ฝากนำจังน้อยครับผมพี่น้องทีมงานสายชลการโยธาเนาะรับเหมาถมที่ถมทางวางท่อขุดบ่อขุดสระลอกคลองครับผม งานเล็กงานใหญ่บดอัดถนนเฮ็ดเบิดครับผม บริเวณใกล้เคียงโซนอยุธยานะครับผมบริหารงานโดยเสี่ยน้อยสายชลการโยธาครับ เดี๋ยวจะทิมเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ครับผม ไปครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งมุมมองข้างในรถนะครับผม ไปรับชมกันต่อในรถเลยครับ ต่อกันในรถเลยครับ เสียงกระหึ่มกระหึ่มจังหน่อยครับพี่น้อง มันเป็นเสน่ห์ของHITACHIเนาะ เครื่อง6สูบครับ บ่แม่นว่าเป็นรุ่น 5G ครับ 6G ก็เป็นคือกันครับผม เป็นมนต์เสน่ห์เนาะ เวลาเร่งเครื่อง กระแทก control ขึ้น จะมีควันไหลๆออกมาครับ ครับเขาก็เกาให้แทรกเตอร์เนาะ ได้ดันง่ายๆครับผม เพราะว่าแทรกเตอร์น้อยเนาะ รถD2หน้างานค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่ครับ เป็นงาน เก็บเนาะ งานเก็บระดับครับ จะส่งงานเนาะ เราก็ต้อง เก็บระดับให้เรียบร้อยครับ จะค่อนข้างเยอะ 90% แล้วครับ ว่าฟ้าวน้ำฝน ก็ถือว่า สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ไอ้งานขนย้ายดิน แสนคิว ที่เหลือก็คืองานปรับแปลงครับ เก็บระดับ อันใดอันใหญ่ๆ เขาก็ต้องเกาลงครับเพราะว่าดินแน่น แทรกเตอร์ดันบ่ไหวครับ เสียงอาจจะดังจังหน่อยครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ ฟ้าฝนก็ขึ้นมาอีกแล้วครับผม ไล่มาถึงนี่แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปตั้งลำใหม่อีกจักเที่ยวครับ เพราะว่าข้างหลังนี่ได้ระดับใกล้เคียงแล้วครับ นี่ครับระดับใกล้เคียงแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเดินขึ้นไปตั้งลำใหม่ครับข้างหน้า ฝากจังน้อยครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะพี่น้อง ได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอ มาให้พี่ให้น้องได้รับชมครับ นี่ครับ เราจะไปเริ่มไม้ตรงนี้ครับ อาจจะสั้นๆจังหน่อยครับผมพี่น้อง แทรกเตอร์เขาก็ดันอยู่ฟังพี่ครับ ควันตั้งเลยครับผม เริ่มแถวใหม่กันครับ ขี้ตม ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับผม ทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุด คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาปรับแปลงเนาะ มาเบิ่งอัปเดตงานปรับแปลงหน้างานแสนคิวครับ บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม